ไม่มีใครอยากแต่งงานกับคนพิการ แต่สำหรับเธอมันคือคำสั่งของพ่อแม่ที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ทว่าใครจะรู้ว่าชายคนนั้นคือโซหมื่นล้านที่แกล้งพิการเพื่อทดสอบหัวใจของคน เธอชื่อ น้ำอิง หญิงสาวบ้านยากจนที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายกับพ่อแม่ในชนบท พวกเขามีหนี้สินมากมายจนแทบไม่มีทางออกจนวันหนึ่งนายทุนใหญ่เสนอทางช่วย ให้ลูกสาวของคุณแต่งกับชายพิการที่ฉันดูแลอยู่แล้วหนี้ทั้งหมดจะถูกลบ น้ำอิงไม่อยากเชื่อหูตัวเอง เธอร้องไห้ทั้งคืนแต่สุดท้ายยอมจำนนต่อโชคชะตาเพื่อช่วยครอบครัว วันแต่งงานมาถึงในบ้านหลังใหญ่หรูหรา เธอสวมชุดสีขาวเรียบง่ายขณะอีกฝ่ายนั่งอยู่บนรถเข็นเงียบๆ เขาไม่พูดอะไรเลยมีเพียงรอยยิ้มบางๆที่ทำให้หัวใจเธอสั่นโดยไม่เข้าใจ หลายวันผ่านไปน้ำอิงใช้ชีวิตอยู่กับเขาในบ้านที่เหมือนคฤหาสน์ ชายคนนั้นชื่อธันวา หนุ่มพิการผู้ไม่ยอมให้ใครเข้ามาใกล้ แต่กับเธอเขากลับสุภาพอ่อนโยนและไม่เคยเรียกร้องสิ่งใด ในตอนกลางคืนเธอมักได้ยินเสียงเขานั่งทำงานอยู่เงียบๆ เหมือนชายคนนี้ไม่ได้พิการอย่างที่ใครพูด คืนหนึ่งน้ำอิงสะดุ้งตื่นกลางดึก เห็นเงาของธันวายืนอยู่หน้ากระจกเดินได้ปกติ เธอตกใจจนแทบร้องแต่ธันวาหันมาและพูดเบาๆว่า ผมแกล้งทำเป็นพิการเพราะอยากรู้ว่ามีใครจะรักผมโดยไม่เห็นแก่ชื่อเสียง ตั้งแต่วันนั้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่ค่อยๆเปลี่ยนไป จากความกลัวกลายเป็นความเข้าใจ จากความเข้าใจกลายเป็นความรักที่งดงาม น้ำอิงเริ่มเห็นด้านที่แท้จริงของธันวาสหนุ่มผู้ประสบความสำเร็จแต่หัวใจว่างเปล่ามานาน เขาเคยถูกหญิงสาวมากมายทิ้งเพราะความพิการปลอมๆที่เขาสวมไว้ทดสอบ แต่น้ำอิงเป็นคนแรกที่มองเขาด้วยสายตาแห่ง มนุษย์ไม่ใช่ เงินทอง ทั้งสองเริ่มใช้ชีวิตเหมือนคู่รักธรรมดาไปตลาดทำอาหารดูหนังด้วยกัน ธันวาหัวเราะครั้งแรกในรอบหลายปีและบอกเธอว่า ผมไม่ต้องการอะไรอีกแล้วนอกจากคุณ แต่เรื่องราวไม่ง่ายแบบนิยาย หญิงสาวคนหนึ่งชื่อ เมษา คู่หมั้นเก่าของธันวากลับมาพร้อมความแค้น เธอเปิดเผยความจริงทั้งหมดต่อหน้าผู้บริหาร ว่าธันวาไม่ได้พิการจริง พร้อมกล่าวหาน้ำอิงว่าเป็นแค่ผู้หญิงโลภ น้ำอิงร้องไห้และวิ่งหนีออกจากบ้าน ธันวาตามเธอไปท่ามกลางสายฝนที่ตกหนัก เขาคุกเข่าต่อหน้าเธอทั้งที่เปียกปอนไปทั้งตัว ผมขอโทษที่โกหกแต่ทุกอย่างที่ผมรู้สึกมันจริง น้ำอิงร้องไห้และพูดเพียงว่า ฉันไม่ต้องการซีโอฉันต้องการคนที่ซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเอง ธันวายิ้มทั้งน้ำตา งั้นให้ผมเริ่มต้นใหม่ได้ไหมในฐานะผู้ชายธรรมดาคนหนึ่ง น้ำอิงยืนนิ่งน้ำตาไหลอาบแก้มท่ามกลางฝนที่เย็นเฉียบ ร่างของธันวาที่คุกเข่าอยู่ตรงหน้าทั้งตัวเปียกปอนจนเห็นเส้นผมแนบหน้าผาก แต่ในสายตาของเขากลับเต็มไปด้วยความจริงใจที่เธอไม่เคยเห็นจากใครมาก่อน คุณพูดจริงเหรอ เธอถามเสียงสั่น คนที่หลอกฉันตั้งแต่วันแรกยังจะพูดคำว่ารักได้อีกเหรอ ธันวาเงยหน้าช้าๆผมโกหกเรื่องเดียวคือเรื่องขาแต่ทุกอย่างที่ผมรู้สึกกับคุณมันจริงทุกคำเสียงของเขาสั่นจนแทบกลั้นน้ำตาผมไม่ต้องการให้คุณรักเพราะผมรวยผมอยากให้คุณรักเพราะผมเป็นธันวาคนธรรมดา น้ำอิงหลับตาสูดลมหายใจเข้าลึก เธอมองคนตรงหน้าคนที่เคยแกล้งพิการเพื่อทดสอบหัวใจเธอ แต่สุดท้ายกลับเป็นคนเดียวที่ทำให้เธอรู้ว่ารักแท้ไม่ได้อยู่ที่ฐานะหรือรูปร่าง มันอยู่ที่ความซื่อสัตย์ เธอเอื้อมมือไปจับมือเขาแน่นแล้วพูดเบาๆว่า งั้นเรามาเริ่มใหม่ในฐานะคนสองคนที่มีหัวใจเหมือนกัน ธันวามองหน้าเธอก่อนดึงเธอเข้ามากอดไว้แน่น ฝนที่ตกหนักกลับกลายเป็นเพียงเสียงเบาๆหัวใจของคนทั้งคู่เต้นเป็นจังหวะเดียวกัน วันรุ่งขึ้นข่าวในสื่อออนไลน์ระเบิดทันที ภาพของโจธันวากอดหญิงสาวหน้าตาธรรมดาแต่เต็มไปด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน กลายเป็นไวรัลทั่วโซเชียลมีคนแชร์และชื่นชมว่า นี่แหละความรักที่ไม่ต้องการสถานะ ฝ่ายบริหารบริษัทบางส่วนพยายามกดดันให้ธันวายุติความสัมพันธ์ เพราะกลัวภาพลักษณ์บริษัทจะเสีย แต่ธันวากลับพูดกลางห้องประชุมว่า บริษัทนี้สร้างจากน้ำมือผมและผมจะไม่ยอมให้ใครมากำหนดหัวใจของผม ทั้งห้องเงียบสนิท มีเพียงรอยยิ้มของเขาที่มองไปไกลพร้อมความมั่นใจในเส้นทางของตัวเอง หลายเดือนต่อมา น้ำอิงเริ่มช่วยงานในมูลนิธิของบริษัท เธอทำงานด้วยความตั้งใจไม่เคยอายว่าเคยเป็นคนจน เธอช่วยเด็กยากไร้และดูแลผู้พิการด้วยหัวใจอบอุ่น วันหนึ่งธันวาพาเธอมายังสวนดอกไม้หลังบ้าน ดอกไม้บานสะพรั่งเต็มไปด้วยกลิ่นหอม เขายื่นกล่องเล็กๆให้เธอ ของขวัญสำหรับผู้หญิงที่เปลี่ยนชีวิตผม ในกล่องคือสร้อยคอเล็กๆที่สลักคำว่า My True Miracle น้ำอิงน้ำตาซึมแล้วถามว่าหมายความว่ายังไงคะ ธันวายิ้มเพราะคุณคือปาฏิหาริย์ที่ทำให้ผมเชื่อในความรักอีกครั้ง น้ำอิงหัวเราะทั้งน้ำตาก่อนโอบกอดเขาแน่น เธอรู้ดีว่านี่ไม่ใช่เรื่องของเจ้าชายกับหญิงยากจน แต่มันคือเรื่องของคนสองคนที่ผ่านการโกหกความกลัวและบาดแผล เพื่อเรียนรู้คำว่ารักแท้ที่ไม่ต้องการเงื่อนไขใดๆหลายเดือนผ่านไปหลังจากวันนั้น บ้านหลังใหญ่ของธันวาไม่ได้เต็มไปด้วยความเงียบอีกต่อไป มีเสียงหัวเราะเบาๆของหญิงสาวที่กำลังรดน้ำต้นไม้ กลิ่นอาหารหอมจากห้องครัวและเสียงดนตรีคลอเบาๆในยามเช้า น้ำอิงกลายเป็นคนสำคัญของทุกคนในบ้าน แม่บ้านทุกคนรักเธอเพราะเธอไม่เคยถือยศถือศักดิ์ เธอมักช่วยทำอาหารล้างจานและพูดคุยกับทุกคนด้วยรอยยิ้มจริงใจ คุณน้ำอิงเหนื่อยไหมคะทำไมไม่พักบ้าง แม่บ้านคนหนึ่งถามขณะช่วยเช็ดโต๊ะ ไม่เป็นไรค่ะพี่หนูเคยเหนื่อยกว่านี้ตั้งเยอะตอนนี้มีความสุขจะตาย น้ำอิงพูดพร้อมหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะที่ธันวาบอกว่ามันคือเสียงที่ทำให้บ้านหลังนี้มีชีวิตอีกครั้ง ตอนกลางคืนธันวามักนั่งมองเธอทำงานอยู่ที่ระเบียง หญิงสาวคนที่เขาเคยคิดว่าอ่อนแอและไร้ค่ากลับกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เขาทำงานหนักกว่าเดิม วันหนึ่งธันวาพาเธอไปงานเลี้ยงใหญ่ของบริษัท ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เขาพาเธอเปิดตัวในฐานะภรรยาอย่างเป็นทางการ ห้องจัดเลี้ยงหรูเต็มไปด้วยผู้บริหารระดับสูง ทุกสายตาจับจ้องมาที่เธอผู้หญิงหน้าตาธรรมดาในชุดเรียบง่าย บางคนหัวเราะบางคนซุบซิบ แต่ธันวากลับจับมือเธอแน่นแล้วพูดกลางไมค์ต่อหน้าทุกคนว่า นี่คือน้ำอิงผู้หญิงที่ทำให้ผมเข้าใจว่าความรักที่แท้จริงไม่ได้ต้องการคำว่าฐานะหรือรูปร่างใดๆเสียงปรบมือดังกึกก้องบางคนถึงกับน้ำตาซึม น้ำอิงมองหน้าเขาด้วยหัวใจเต้นแรง เธอรู้ดีว่าคำพูดของเขาไม่ได้พูดเพื่อเธอคนเดียว แต่พูดเพื่อทุกคนที่เคยถูกสังคมตัดสินจากเปลือก หลังจากวันนั้นทั้งคู่กลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนมากมาย สื่อหลายสำนักนำเรื่องราวของพวกเขาไปเผยแพร่ในชื่อ CEO ผู้แกล้งพิการและหญิงสาวที่รักเขาด้วยหัวใจ แต่แม้จะโด่งดังน้ำอิงก็ยังคงเป็นคนเดิม เธอยังตื่นเช้าช่วยทำอาหารดูแลบ้านดูแลพนักงานในมูลนิธิ และมักจะพูดประโยคเดิมกับทุกคนว่า อย่ากลัวที่จะเป็นตัวเองเพราะคนที่รักเราจริงจะเห็นค่าของเราจากข้างใน เวลาผ่านไปหลายปีธันวายังคงทำงานหนัก แต่เขาไม่เคยลืมที่จะกลับมานั่งกินข้าวกับเธอทุกเย็น เพราะสำหรับเขาไม่มีการประชุมไหนสำคัญเท่ามื้อเย็นที่มีน้ำอิงอยู่ข้างๆ คืนหนึ่งหลังงานกาล่าการกุศลใหญ่ ทั้งคู่เดินเล่นอยู่ริมทะเล ลมพัดเบาๆท่ามกลางเสียงคลื่นกระทบฝั่ง ธันวาจับมือเธอไว้แล้วพูดว่า วันนั้นผมโกหกคุณเรื่องขาแต่วันนี้ผมสัญญาด้วยหัวใจว่าจะไม่มีวันโกหกอีก น้ำอิงหัวเราะขาก็เดินได้หัวใจก็เดินได้แล้วสินะคะ ธันวายิ้มแล้วตอบหัวใจของผมมันเดินตามคุณตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันแล้ว ทั้งคู่หัวเราะพร้อมกันเสียงหัวเราะของพวกเขาดังก้องไปพร้อมเสียงคลื่น กล้องค่อยๆซูมออกเหลือเพียงภาพของสองคนที่จับมือกัน แสงอาทิตย์ยามเช้าส่องกระทบผิวน้ำระยิบระยับ ข้อความสุดท้ายของเรื่องนี้ปรากฏขึ้นในใจคนดู อย่าตัดสินใครจากสิ่งที่ตาเห็นเพราะบางครั้งความรักที่แท้จริงอาจซ่อนอยู่ในหัวใจของคนที่เรามองข้าม หลายปีผ่านไป บ้านริมทะเลที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสถานที่แห่งการหลบหนีของน้ำอิง ตอนนี้กลายเป็นบ้านของความสุขที่เธอและธันวาร่วมกันสร้างขึ้น เสียงคลื่นกระทบฝั่งเบาๆคล้ายกับเสียงหัวใจของทั้งคู่ที่เต้นสอดประสานกัน บนระเบียงไม้มีชายหนุ่มในชุดเรียบง่ายนั่งอยู่บนรถเข็นที่เขาไม่จำเป็นต้องใช้มานานแล้ว แต่เขายังคงเก็บมันไว้เพื่อเตือนตัวเองว่าอย่าลืมวันที่เธอรักเขาทั้งที่เขาไม่มีอะไรเลย น้ำอิงเดินออกมาพร้อมแก้วกาแฟสองแก้ว เธอยื่นให้เขาพร้อมรอยยิ้มอุ่นเหมือนทุกวัน วันนี้คุณมีประชุมใหญ่ไม่ใช่เหรอคะ ครับแต่ผมอยากนั่งตรงนี้กับคุณก่อนธันวาตอบเบาๆแล้วหันมามองทะเล จำได้ไหมวันที่เราพบกันครั้งแรก น้ำอิงพยักหน้าจำได้สิคะวันนั้นคุณทำหน้าบึ้งมากเลย ธันวาหัวเราะผมก็ไม่คิดเลยว่าผู้หญิงที่ผมไม่อยากแต่งด้วยในตอนนั้น จะกลายเป็นคนที่ผมขาดไม่ได้ในวันนี้ น้ำอิงยิ้มจางๆชีวิตมันก็แปลกดีนะคะ บางครั้งพระเจ้าก็ชอบแกล้งให้เราต้องเจ็บก่อนถึงจะรู้ว่าใครคือคนที่ใช่ ทั้งคู่เงียบไปครู่หนึ่งมองพระอาทิตย์ที่ค่อยๆลับขอบฟ้า ธันวาหันมาจับมือเธอแน่นแล้วพูดด้วยเสียงจริงใจที่สุดในชีวิต ผมอาจไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบ แต่ผมสัญญาว่าจะรักและดูแลคุณเหมือนวันแรกที่เราพบกัน ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีผมจะยังตื่นขึ้นมา เพื่อได้เห็นคุณยิ้มแค่นั้นก็พอแล้ว น้ำอิงน้ำตาซึมเธอไม่ตอบอะไร แค่เอนหัวลงบนไหล่เขาอย่างเงียบๆในใจเธอรู้ดีว่านี่แหละคือความสุขที่แท้จริง กล้องค่อยๆเคลื่อนออก ภาพของชายหญิงคู่หนึ่งที่นั่งมองพระอาทิตย์ตก มือของทั้งคู่ยังจับกันแน่นเหมือนสัญญาที่ไม่มีวันหมดอายุ เสียงบรรยายปิดท้ายดังขึ้นเบาๆคนบางคนอาจไม่ได้เกิดมาเพื่อสมบูรณ์แบบ แต่เขาเกิดมาเพื่อรักใครคนหนึ่งอย่างหมดหัวใจ